นี่
ก็เตรียมตัวมาเต็มที่ครับผม
เต็มที่เนาะมวยรอบเราเคยชกไหมมวยรอบท็อปวันเนี่ย
มาแก้โดยเฉพาะครับ ก็ ครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วยังไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ
อ๋อมวยรอบนี้เหรอไม่เคยครับ
ใช่ ยังไม่เคยนี่ครั้งแรกเนาะ
ต่อยครั้งที่สอง
อ๋อ
ชกสองไฟต์แล้วใช่ไหม
ครับ
อาชีพเท่าไหร่ตะกี้ขึ้นไปนาน
ก็ ทอง1 บาทครับแล้วก็
ทอง1 บาท
อาชีพ15,000
15,000โอ้เกือบ 60,000 พี่อ๋อ
อุ้ยทองจากใครเลยอ่ะ
ก็สจเปียกครับ
อ๋อ
เอ้าแล้วมวยรอบนี้
เราชกอีกกี่ครั้งได้แชมป์นี่น้อง
ก็ชนะไปสองไฟต์แล้ว
สองไฟต์
อันนี้รอบรองแล้ว
ไฟต์ต่อไปรอบไหน
อันนี้รอบรองแล้วไฟต่อไปเข้ารอบรองแล้วตอนนี้
เฮ้ย
ตัดเชือกนะ
ตัดเชือกแล้วนี่กับใคร
ตัดเชือกแล้ว
เชือกแล้วก็อีกสองไฟต์นะ
รู้ยังรู้ยัง กับใครรู้ยัง
ใช่อีกสองไฟ
ยังใช่ไหมเป็นไงบ้างน่ะ มั่นใจไหมเนี่ยมั่นใจแชมป์ไหมเนี่ยชกอีกสองครั้งเนี่ยเอา
ก็ ผมว่าผมมั่นใจครับ
ฮะ
ก็
ต้องได้ชิงกันนะ
จะทำให้ได้ชิงให้ได้
ซ้อมที่ไหนครับไฟนี้
ซ้อมอยู่ค่ายกำนันหนึ่งครับ
อ๋อมีคู่ปั้ม
หันคาใช่ไหมหันคาใช่หันคา
หันคาชัยนาทเนาะ
เมืองไหนเมืองไหน
ชัยนาทไง
เมืองไหนเมืองไหนฉายา
เมืองนกไง
นกนา
เออ
เมืองสวนนกไง
สุดท้ายแล้วความสำเร็จนี้น้องชายอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณหัวหน้าค่ายครับผมขอบคุณ พี่ๆน้องๆที่มาเชียร์มาพามาต่อยครับ
ไหนกำนันเด่งมาไหมเนี่ยไหน
ขอให้ประสบความสำเร็จครับน้องชาย
ประมาณนี้นะครับนี่ก็หลัง